ครับผมกะสวัสดีนานาทุกท่านเนาะครับเนาะ วันนี้ก็จะพานานาทุกท่านมาตกปลาคือเก่า อยู่ที่บ่อนิวเคลียร์ อากาศวันนี้เป็นสีออกจาก ครึมๆฝนครับ แต่แดดก็จะเริ่มออกมาแล้วครับนานาก็จะบ่ค่อยหลายครับ แต่เก่าครับบ่ค่อยหลายบ่แน่ใจว่าปลามันจะขึ้น จั่งใดหรือว่ามันจะเดือดบ่ เดี๋ยวรอติดตามเบิ่งครับผม ว่ามันจะเดือดบ่ ตอนนี้ก็ จะห้าสิบแล้วครับ รอเบิ่งครับว่ามันจะเดือดบ่ อาทิตย์ที่แล้วก็กันยากๆนิดหน่อยครับผม เดี๋ยวรอเบิ่งครับ เดี๋ยวว่าแล้วก็ไปติดตามกันเลยครับผม
เดี๋ยวเว้ยเอาเยี่ยมอะไรกันวะ
ขาที่หายเหรอ
แปดโมงแล้วนะเนี่ย
โอ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ยังไม่ต่อช็อกเลยโหตายเหอะ
น้าตกเที่ยงก็ได้นะ
ประธานาธิบดี แล้วทำไมมาตรงนี้กันเยอะอะ
เฮ้ย วิ่งไม่ไปทำอะไรกันวะหัวบ่อ
มีตัวเปล่า
ปรากฏว่าเจ๊รวยอยู่ตรงกลางอ่ะสองคน
เออ อ่ะครับเริ่มแล้วครับ
นี่พอแล้ว เฮ้ย
นั่นไงหัวบ่อจริงๆด้วย โอ้โหจั่วยับเลยนายยง ไปดิ
จากไม้กัน
เอาหลุด
ก็มีครับ
บิดเบียบบิดบิด หัวบ่อจริง หัวบ่อจริง นายยงนายยง วิ่งสิ
มีใครบอกก็มีโอ้โห
เอารถ
เยอะแยะเนี่ยนี่
เอาอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นอย่าปล่อยสิ
บิ๊กก็เปลี่ยนไปนะ ไอ้จอยจัดมา เฮ้ยกันเบิร์ด
ไปด้วยกันไปด้วยกันเลย
เฮ้ยดีมากไอ้หนู แหมเกือบวิ่งไปแล้วเมื่อกี้
โอ้โห
ชิวๆอะไรเนี่ยไม่รีบเลยอ่ะ ปลาตกแค่
ให้เจ๊เขาวิ่งมานี่ก็ได้นะ
นี่ค่อยไว้ลาก ปลาเยอะปลาแปด
อันของเก่าด้วยใช่ไหม กัดใกล้ๆเลยเว้ย
ทีหลังก็รู้แล้วกูยัง กูยังไม่เจอเลย
แค่นี้แน่อยู่
นู่นอยู่ตรงนู้นน่ะ นั่นนั่นนั่นรถนอนอยู่นั่นน่ะ นี่เหยื่อนอนอยู่นี่
เฮ้ยไอ้จัดเลย
แต่ใกล้ๆใช่ไหม นี่เหยื่อนี่เหยื่อ นี่นี่นี่เหยื่อ
ไอ้สัตว์เลย
ไก่ไม่ติดอ่ะ
เฮ้ย
อยู่ใกล้อยู่ใกล้อ่ะ หย่อนลงไปใกล้
เฮ้ยโอ้ย
เอาหลุดเฉย
อุ้ยหญิงนะเฮ้ยวัน
เหยียบเหยียบไปเหยียบไป เหยียบไป นี่ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ ยืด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 
เฮ้ยมันตกพี่
หางยาวหางยาว แตกปะ ไม่แตกไม่แตก โอ้หลุดหลุดเฉยเลย ทำไมมันกัดไม่โดนวะ ฮะ เอ้าตกกัดเลยไป มันโฉบอ่ะ มันโฉบมันโฉบสาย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 
เปิดงอไปแล้วไม่สนนี่
เอาเยอะนะ ตกปุ๊บกัดเลยอ่ะ โอ้โหนะบอย เอาคนเดียวเลยนะ
มันจะมันจะหนักเลยนะถ้าพระมาด้วยอ่ะ
อะไรนะ
น้าก็บอกพระมาเกี่ยวด้วยนะ จานบอยไปทำอะไรวะน่ะ
ป่าฝาไปฝานะไปไกล
ยางเล็กแล้วเหรอ ฮะ ไปยางเล็กแล้วเหรอ
เออ ปลาฝานะปลาฝานะ
เสร็จ
กระโดดดีนะบอย
แม่งไปไปไหมวะคนเยอะมาเอามา
โดนหรือยังเนี่ย โดนนะบอยแล้วมั้ง เอา ทางไหนอ๋อ
เกี่ยวใครเกี่ยวไว้เหรอ
เปล่าเปล่า
อะไรวะ เกือบมันเข้าหลุมไง
เอ้า กัดใกล้ๆนะ
อะไรวะ
กระดกออกปะ
มีเลยเนี่ย โดนน้ำเบิดเลย
จานเบิร์ดยาว กดกล้องยัง ต้องขยับแล้วต้องขยับไปนะ
โฉบไหม
โฉบ
โฉบ
โอ้ยลากมึงไหมเลยเนี่ย
ขอปลาตวงครับ
เฮ้ยต้นจะแรงผมบอก
โอ้โห
มึงเกือบไปแล้วเมื่อกี้
เราไปกี่ตัวเนี่ย
ไอ้ต้นทำไมวะ
เนี่ย น้ำก่อนเดี๋ยวตาย
ตายนะ
ยิ่งอากาศแปรปรวนช่วงนี้ อากาศแปรปรวนนี่เอาใจยากครับปลาพวกนี้ ยังดีนะที่ปลดเบ็ดออก <laughs> ไม่ต้องอะไรเยอะ
บอมาถึงเลย
วันนี้ได้ยงหลอกอะ
ไหนวะ พูดด้วยคนดิ พอดีพวกสัตว์ปลาไว้
อะไรนะ ดีนะไม่โทรสั่งก่อนใช่ไหม
ไม่ได้ โดนไหม
แดงไง
สีแดงอากาศดี
สัตว์เอ้ย
เอา น่าจะเล่นก่อนก็ได้นะ
ไม่ได้นะ
มามามา
ขอบคุณครับจ้า
เดี๋ยวต้มเลยเนี่ย ตัวนี้ให้เจ๊ทำ
ปืนแตก ลูกปืนแตก
เอ้าโดนเลย
แม่แม่บอกบอกโอ้โห
จะเดินมาทำไมเนี่ย
จะเดินอยู่แล้ว
โอ้ หลุดพอดี โยนเข้ามาหลุดพอดี อืม ตีลังกาเลยคนก็ได้ ไป
แย่ไปตวงนะของอาชิน เอาตะเบิดใส่ให้หน่อย ของได้แต่ ไปย้อน
หักยัง
ฮะ
หักยัง
ไม่ต้องหงไม่ต้องหักก็ยัดไปเถอะ
เอา โอ้เขาเจ้าเดียวกันสี่ตัวครับผม มาเพิ่งนำเก็บ จะได้เช็คตัว <laughs> แน่นอนเถอะวะ อืมร้อน ไปครับหาไปตัวเรื่อยตัวที่ห้า นำซอยได้สี่ตัวครับผม ปักเหรอ แน่นอนแท้แต่เช้าเลย
วันนี้ได้ได้ได้แต้มแล้วไงเล่นได้
<laughs> ห้าใช่ไหม
เล่นก่อน ในตัวนะเล่นได้เล่นได้ หายตัวก็พอ นี่พ่อจ้างมาส่ง แม่อยู่ไม่กลับ
ปลาเลยเนี่ย ขอให้พวกมึงหลุดไอ้สัตว์
เจอยัง
กูไปถึงตอนนี้ยังไม่โดนปลา
หิน
เฮ้ย ปลามีปลาตรงนั้นไปเช็คไง
หางปลายาง เอ๋อุตส่าห์ส่งมาแล้วนะ
อูดม เดี๋ยวให้สายงานไปดูนะ
อย่างคือกัดบ่ติดวะ
สายงานเนี่ย
ยังวะ
ไม่ค่อยกัดติดสุดโตเลย
ปุ้ยเลยได้เมื่อกี้นี่ใช่ปะมันขึ้นมาปะ
อ้าวตะเบิร์ดโดนเสียบ หลบไปไกลหลังเดินหนึ่งตัวนะตะเบิร์ด
หลังสองหลังสาม
ฮะ
กัดยังไงกัดไม่โดนเบ็ด
ตัวเดียวเองชีวิตนี้
อ๋อหลุดอีกแล้ว
เกี่ยวเกี่ยวอีกบ่
น่าจะ กระชากไปเลยเลย
เกี่ยวหั่นล่ะ คัดกัดแล้วมันต้องอยู่แล้วนะ
แล้วมันเลียนไปเลยเลยปลูกเลย
ที่สามทาง
ใช่
สามทางกัดขนาดนี้ไม่อยู่สองตัวก็งึดแล้วเว้ย
เฮ้ยโอ้โหดูสินั่นน่ะ แม่งปลาอยู่ไหนปลางั้นกู
ชอบเป็นห้อยบ่บ่เป็น
บ่เป็นเลย
อีเกี่ยว
ขวา ขวาขวา
หัวโล้นหน่อย
ขวาขวาขวา
กูเอาอุดมมาไม่เป็นไรแล้ว
กำลังกินน้ำพอดี ปอง
เฮ้ยอุดมอุดมอย่าอุดมอย่าวิ่งอย่างนี้เลยอุดมอุดมเบรกเลยเบรก
อะไรนะ
อุดมเบรกเชนเกียร์เลย นั่นงานล่อกูไปแล้วไอ้หีหมา
ไหน
มากูบอกอุดมอย่า นั่นงานล่อกูไปแล้ว อุดม
เสียงเบาๆเข้ากล้องหมด
อุดม อุดม
โอ้คนนี่แหม
เฮ้ย อุดม อ่ะดูมันเล่นอยู่ข้างหน้าบ้านกูเนี่ยเฮ้ย มึงไปเล่นที่อื่นเนี่ยคนอื่นเขาจะตกปลา เอ้ยมันทำอะไรอย่างนี้มา
พูดอะไรให้เกียรติยูทูบเบอร์หน่อย
เออ
ทุบดิ
มาตกอยู่หน้ากระชังเนี่ยปลาดูเลย
แต่ที่แน่ไอ้ไอ้หัวที่ทางเจนเนี่ยโยนน้ำปลาไว้
อ๋อชั่วโมงนี้อุดมบอกต้องเล่นแบบสวยงาม นี่ไงไอ้ป่องเฮ้ยเฮ้ยอุดมจะลงน้ำอุดมจะลงน้ำ
ใจเย็นใจเย็น
มันจะหลุดมันจะหลุดโดดคุบเลยอ่ะ ปอก นั่งกินน้ำอยู่ดีๆแม่งตึ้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 งไปเลย ก็นั่งกินน้ำอยู่ดีมันตึ้งตึ้งตึ้งไปเลยเนาะ
นั่งกินน้ำวางเบ็ดไว้เฉยเหรอ
ไม่ใช่ก็เคาะมือหนึ่งกับมือหนึ่งก็นั่งกินน้ำ
เดี๋ยวกุ้งแช่ไว้แล้วกินน้ำ
อีกสองนาทีก็เที่ยงแล้วเนี่ย กูยังไม่เจอปลาเลย ปลาจะหมดก่อนด้วยอีกสองนาทีเนี่ย เป็นไงว่าจะหาทำยาทักตวงไปได้ไงวะเนี่ยเฮ้ย
ป่องว่ามีป่องว่ามีกินป่องอ่ะ
ช่างแม่งเถอะ
ไอ้กุ้งกูไม่ได้ใช้มึงจะมาขึ้นทำไม
ขึ้นคนข้างๆนี่
แกก็จะพูดดังนี่ตาชิน แกจะพูดดังทำไมอ่ะ อะไรนะ
ไปดูเสียงสนออกแล้วเสียงหมาใส่
อืม ตัวที่หกครับผม ผม สำหรับ บุฟเฟ่ต์มื้อนี้ครับ <coughs> หมดกะ ได้หกแต้มครับผม จะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ